จะมีครอบครัวหนึ่งมาจากระยองจะมากราบหลวงปู่เนี่ยแหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเกือบจะถึงธรรมอุทยานหลวงปู่แล้วได้ประสบอุบัติเหตุรถอยู่ดีเหมือนแบบว่าเหมือนเขาท้ายมันลอยแล้วมันพลิกคว่ำสภาพรถเละเลยแต่คนในรถไม่เป็นไรเลยเขาห้อยโชคอนันต์อยู่
จริงเหรอเนี่ย
จริงครับจริง
กว่าจะได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ในการมาสร้างวัตถุมงคล
โอ้เป็นเดือนครับพี่เป็นการทำพิธีมวลสารเนี่ย2 ครั้งนะครั้งแรกที่ท่าสะแบงครั้งที่2ก็ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาหลวงปู่เมตตาให้ทองคำแท่งมาพีมวลสารท่านก็ทองคำขึ้นมาแล้วท่านก็นั่งจานบอกว่าให้เอาไปทำมวลสารสร้างรุ่นโชคอนันต์ หลวงปู่ให้เงินมา7 ปึ้งหลวงปู่บอกว่าให้แจกคนที่เขามาให้เป็นเงินขวัญถุงก็ให้คณะท่านนายกไป5 ปึ้งผมเก็บไว้อยู่2 ปึ้งไม่มีใครรู้นะว่าผมเก็บ2 ปึ้ง
ล่าสุดเข้าไปกราบหลวงปู่
อยู่ดีเดินออกมาให้ไปเอาที่คุณแผนเขายังเหลืออีก2 ปึ้ง
ไม่รู้ว่าท่านรู้ได้ยังไง
อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ผมนั่งอยู่กับน้องแผนหนึ่งในผู้สร้างที่ถวายงานให้กับหลวงปู่
สวัสดีครับ
จำหน้าค่าตาได้อยู่แล้วนะครับน้องแผนนะครับก็คือผู้สร้างเหรียญโชคอนันต์นะครับเหรียญหลวงปู่ศิลาซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เหรียญเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆจำวันแรกได้ไหมที่เข้าไปกราบหลวงปู่
จำได้พี่จำได้แม่น
วันนั้นนะน้องแผนเข้าไปกราบหลวงปู่เพื่อขอให้ท่านตั้งชื่อเหรียญรุ่นนี้เอาตรงเรามีคิดชื่อไว้ในใจไหม
ไม่มีเลยคือทุกอย่างเนี่ยเวลาจะทำอะไรผมจะทำตามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรผมก็ทำตาม
เหรียญของน้องแผนเนี่ยนะครับเหรียญโชคอนันต์เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมด้านหน้าของเหรียญเนี่ยเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทำไมเลือกรูปไปให้หลวงปู่ดูเป็นเลือกรูปที่มีรอยยิ้ม
พอหลวงปู่ท่านยิ้มเนี่ยเหมือนแบบว่าเมตตาเนี่ยมันพุ่งมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกภาพที่หลวงปู่ท่านยิ้มเนี่ยครับมาใส่ในรูปเหรียญรุ่นนี้
เหรียญเนี่ยมีรูปหลวงปู่แล้วที่เหรียญของแผนเนี่ยนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับจะมี2พิมพ์ด้วย
ใช่ครับ
เป็นพิมพ์ที่มีหลวงปู่ใส่แว่นกับหลวงปู่ไม่ใส่แว่น
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยทำไมสร้าง2พิมพ์
ถามว่าทำไมสร้างเป็น2พิมพ์บางคนเนี่ยก็อยากได้แบบไม่ใส่แว่นบางคนก็อยากได้แบบใส่แว่นก็เลยทำเป็น2แบบเอามาวางเทียบกันอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าคนละอารมณ์กันอย่างพิมพ์ไม่ใส่แว่นเนี่ยพอมองไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงพลังความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาแต่พอพิมพ์ใส่แว่นเนี่ยอย่างแรกเลยที่เห็นพิมพ์ใส่แว่นปุ๊บความเมตตาแผ่ออกมาความกรุณาแผ่ออกมาก็คือทั้ง2แบบเนี่ยก็จะคนละอารมณ์กัน
จำได้ไหมตอนที่หลวงปู่ตั้งชื่อให้
จำได้
ของแผนเนี่ยตอนแรกที่หลวงปู่พูดออกมาหลวงปู่พูดว่าอะไร
หลวงปู่บอกว่าอยากได้แบบไหนให้อธิษฐานเอาก็เลยอธิษฐานไว้ว่าขอให้คนที่ได้บูชาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเมตตาค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เกิดกับคนที่นำไปบูชาหลวงปู่ก็โพกออกมาเลยโชคอนันต์
เขาอธิษฐานจิตในใจ
ใช่จนหลวงปู่ท่านพูดให้ฟังว่าความหมายก็คือโชคอนันต์เนี่ยแปลว่าโชคนับมาได้มันหลาย
แปลว่า โชคนับบ่ได้มันหลาย
โชคอนันต์
นะครับความแปลกของวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ก็คือเหรียญรุ่นนี้เป็นแปดเหลี่ยมในใจผมเนี่ยเลข8แล้วพอหลวงปู่ท่านพูดว่าโชคอนันต์ในใจพี่คืออนันต์เนี่ยมัน infinity เป็นเลข8นอน
อนันต์แปลว่านับจนหาค่าไม่ได้
นับไม่ได้
infinity infinity หลังจากนั้นเนี่ยนะครับแผนก็รับหน้าที่ไปดำเนินการนะครับสร้างเหรียญออกมาพี่จำได้ความพิเศษอีกอันนึงที่หลวงปู่ท่านเมตตาให้ภาษาจีน
ใช่ครับ
นะครับเป็นคำมงคลหน้าเหรียญคำว่า
ซินซินเซียงหยง
ซินซินเฉิงหลวงปู่เราบอกว่าให้ไปดูภาษาจีนใส่
ซินซินเซียงหยงซึ่งคำคำนั้นน่ะเป็นคำอวยพรของหลวงปู่ที่หลวงปู่มอบให้พี่น้องประชาชน2568เนี่ยเมื่อต้นปีเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็เป็นคำมงคลอยู่บนเหรียญรู้สึกไงบ้าง
ดีใจดิพี่คำอวยพรของหลวงปู่ที่ท่านให้มาเนี่ยแล้วท่านเมตตาให้เอามาไว้บนเหรียญเนี่ยเวลาห้อยเนี่ยรู้สึกได้ว่าไอ้คำที่หลวงปู่ท่านอวยพรมาจะอยู่กับเราตลอดผมก็จะห้อยประจำ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแผนเนาะได้รู้จักเขาแล้วผมก็เห็นเขาทำหลังจากที่เขามาขอเมตตาหลวงปู่นะครับได้ชื่อและโชคอนันต์ได้รูปแบบของเหรียญแล้วเขากลับไปรวบรวมมวลสารตอนนั้นเป็นขั้นตอนที่ผมเห็นเลยว่าเองเนี่ยบ้ามาก
สุดๆครับพี่
ตอนนั้นกลับไปทำอะไรบ้าง
กลับไปเชียงใหม่เสร็จเตรียมตัวเลยเดี๋ยวเดินทางรวบรวมมวลสารละก็ไปใต้ก่อนเลยครับวันแรกนครศรีธรรมราชศาลหลักเมืองไปขอมวลสารศักดิ์สิทธิ์นครศรีธรรมราชเสร็จเราเลยขึ้นมาเพชรบุรีก็ศาลหลักเมืองกับวัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐต่อมาก็กาญจนบุรีก็ไปที่ศาลหลักเมืองเหมือนกันแล้วก็ไปที่วัดนายชุมพลธนสงครามไปที่ก็หลวงพ่อสุขชัยนาท
วัดปากคลองมะขามเท่า
ก็ได้มวลสารใหม่ไปกลับบ้านแล้วก็เชียงใหม่ดอยสุเทพกับศาลหลักเมืองคราวนี้ไปทางตะวันออกละตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยระยองหลวงพ่อรัตน์วัดป่าหวายมาฉะเชิงเทราหลวงพ่อโสธรแล้วก็สุดท้ายวัดพระธาตุเมืองหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ไปรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้ง8ทิศ
เราเดินทางไปเอง
การรวบรวมมวลสารเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยเป็นดำริของครูบาอาจารย์ของเราอีกท่านหนึ่งก็คือ
พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงและท่านนับถือปู่ศิลามากเราได้เข้ามาถวายงานหลวงปู่แล้วเรารู้แล้วแหละผมไปปรึกษาพระอาจารย์พระอาจารย์พูดคำแรกเลยทำทั้งทีต้องทำให้ดีนะตำราฤกษ์ยามต้องได้มวลสารที่ไปเอามาเนี่ยเราต้องทำให้ดีก็เลยดำริให้ผมเนี่ยเดินทางไปรวบรวมด้วยตนเอง
8ทิศเนี่ยไปตามดำริของพระอาจารย์ต้อมที่พระอาจารย์ต้อมบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยเรื่องมวลสารท่านจะช่วยเรื่องนี้
พอตอนผมรวบรวมมาเสร็จเนี่ยพระอาจารย์ท่านพูดให้ผมฟังบอกว่าที่ให้ไปเนี่ยอยากจะให้ไปดูด้วยตาตัวเองได้ยินด้วยหูของตัวเองเนี่ยการที่ไปเอามาก็ไม่ได้ไปเอามาลวกๆเราก็ไปขออนุญาตทุกๆอย่างพระอาจารย์อยากให้รู้ถึงความสำคัญของการลงมือทำก็เอามารวมเป็นมวลสารโชคอนันต์อันนี้แค่ครั้งแรกนะ
ซึ่งพระอาจารย์ต้อมท่านทำพิธีตั้งธาตุให้ด้วย
ใช่ครับที่วัดท่าสะแบง
กว่าจะได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ในการมาสร้างวัตถุมงคล
โอ้เป็นเดือนครับพี่
ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากครับเป็นการทำพิธีมวลสารเนี่ย2 ครั้งนะครั้งแรกที่ท่าสะแบงครั้งที่2ก็ธรรมอุทยานปุศิลาครั้งที่2เนี่ยวันนั้นเนี่ยทั้งดีใจนะแล้วก็ตกใจนะหลวงปู่เมตตาให้ทองคำแท่งมามีมวลสาร
น้องแผนเข้าไปกราบหลวงปู่หลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านมอบทองคำส่วนตัวของท่านมอบมาให้แผนด้วยเพื่อให้แผนนำไปทำมหาชนวนมวลสารรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจดิพี่แต่อยู่ดีๆท่านก็เรียกเข้ามาวันนั้นท่านก็ทองคำขึ้นมาแล้วท่านก็นั่งจานเขียนเขียนเสร็จบอกว่าให้เอาไปทำมวลสารสร้างรุ่นโชคอนันต์ดีใจมากๆเลย
ถ้าจำไม่ผิดวันที่พุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคลรุ่นโชคอนันต์มีพระเกจิมากมายมาที่นี่แผนเนี่ยไปขอนิมนต์ด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับพระเกจิที่เป็นสหายธรรมของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ต้อมหลวงพ่อสุริยันมี
ท่านเจ้าคุณประจวบวัดระฆังด้วย
และมีพระเกจิอีกมากมายนะครับร่วมพิธีในที่สุดเนี่ยก็พุทธาภิเษกเหรียญได้ถวายงานหลวงปู่ถวายหลวงปู่ไป
รวมได้เงินปัจจัยแล้วประมาณ20 ล้านบาทพี่รู้ไหมว่าวันนั้นตอนที่เราประมูลเหรียญทองคำรุ่นโชคอนันต์เงินทั้งหมดก็ถวายหลวงปู่อีก
ถวายหลวงปู่ทั้งหมด
ครับอีก5 ล้านกว่าบาท
นะคนที่ประมูลเหรียญทองคำรุ่นโชคอนันต์นะครับที่ประมูลในวันนั้นมีคนมาร่วมบุญกันถ้าจำไม่ผิดเหรียญทองคำที่มากที่สุดที่ประมูลได้
ทั้งหมด ใช่ครับ ใช่ 888,888 บาท
ร่วมบุญหมดเลย
ร่วมบุญหมดเลยครับก็คือถวายหลวงปู่
ถวายหลวงปู่ทั้งหมดเลยคนที่ประมูลได้เขามารับ
มารับกับองค์มือหลวงปู่ด้วย
ใช่มารับจากหลวงปู่ด้วย
ปู่จานให้ด้วยก็รับกับมือเลยเพราะผมก็บอกว่าเงินน่ะมาถวายเองด้วยไม่ต้องโอนมาให้ผมมาถวายเองเลย
ด้วยตัวเองเลย
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสเหมือนที่เราสัมผัสหลวงปู่ว่าท่านมีความเมตตา มากๆ
จากนั้นมานี่คือสิ่งหนึ่งที่แผนตั้งใจและแผนก็สร้างมาถวายที่ธรรมอุทยานด้วย
ใช่ครับ
นี่คือ
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่หลังเหรียญ
ใช่ครับจะอยู่ในหลังเหรียญรุ่นโชคอนันต์
ผมบอกก่อนนะไม่รู้ว่าบังเอิญหรือไม่บังเอิญนะแผนเชื่อไหมพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยที่พี่รู้ต้นปีเนี่ยเดือนมกราเนี่ยคนนี้ก็เกิดปีชงเขาจะตระเวนไปสักการะไปกราบไปขอสิริมงคลพระศรีอริยเมตไตร
ใช่ครับ
ตามวัดต่างๆ
ผมยังงงเลยพี่มาต้นปีมีแต่คนมาหาเช่าเหรียญรุ่นโชคอนันต์อ๋อด้านหลังมีพระศรีอยู่
บังเอิญมากพี่เห็นในข่าวเนี่ยมีอยู่วัดวัดหนึ่งคนไปรอต่อแถวอะสักการะพระศรีอริยเมตไตรแบบโอ้โห
โอ้พี่วัดแตก
วัดแตกคนท่วมวัดเลยนะครับเมื่อต้นปีก็ถือว่าเป็นความบังเอิญส่วนใครเนี่ยที่อยากจะสักการะพระศรีอริยเมตไตรก็มาที่
ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริกันโทครับ
แผนเนี่ยนะครับสร้างองค์นี้นะครับมาถวายหลวงปู่ประดิษฐานที่นี่
ใช่ครับ
อันนี้ผมจะไม่มีการอวยอะไรเลยนะเหรียญโชคอนันต์เนี่ยจะมีหลายรายการเลยถ้าเลือก3รายการที่แบบเป็นเนื้อรายการที่ผมชอบมากเนื้อแรกเลยทองลำอู่น้อยแต่มาก
ผมสร้างรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์
หยิบมาดูซิทองลำอู่ขออนุญาตฮะครั้งแรกที่ผมกับเหมยลี่เห็นนะครับเหรียญที่แผนเนี่ยเอามาฝากให้พี่
ใช่ครับ
ไม่มีปั๊มเลขด้วยเป็นเหรียญตัวอย่างชอบรายการนี้หนึ่งเลยพื้นหลังเนี่ยเป็นเหมือนกระจกเลยข้างนอกเนี่ยเป็นมวลสารนะครับทองอมเขียว
แล้วแต่ละเหรียญมีมากน้อยไม่เท่ากันด้วยนะ
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันและด้านหลังเนี่ยนะครับพระศรีอริยเมตไตรตอนเปิดจองราคาย่อมเยาเลย
299 บาท
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไปตามความนิยมถือเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ที่สร้างดีๆนะนี่คือหนึ่งเหรียญที่ผมชอบมากผู้สร้างครีเอทีฟได้ดีมากทองลำอู่นี่มาจาก
หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
ปวารณาฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่นั่นแหละเกือบ20 ปีที่แล้วนะพี่ตอนนั้นผมน่าจะ22นึกถึงองค์หลวงปู่หงส์ตัวผมเองนะจะได้ระลึกอยู่ในใจเสมอว่าเราครูบาอาจารย์เราก็คือหลวงปู่หงส์ด้วยอีกรูปหนึ่งก็คือสร้างเพื่อระลึกถึงท่าน
เอาตรงๆก็คือเป็นมวลสารครูบาอาจารย์อยู่ในนี้
ใช่ครับ
องค์ต่อมาเพิ่งบอกเราไปเองผมชอบเนื้อที่เขาตั้งใจไปรวบรวมมาผมเรียกเนื้อนี้ว่าเนื้อตะกรุดอันโอกิ
<laughs> ต้องเรียกงั้นแหละโอ้เสียเขาทำถึง
เล่าให้ฟังหน่อยเนื้อนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงรายการนี้
ตะกรุดเนี่ยเครื่องรางในเมืองไทยดอกหนึ่งเป็นล้านล้าน
ต้องยกให้เขานะ
ต้องยกให้เขาต้องยกให้เขาแล้วเขาเป็นคนเดียวที่บ้านะต้องใช้คำนี้เลยว่าบ้าปกติคนก็ไม่ค่อยทำกันหรอกคือต้องเข้าใจก่อนนะพี่ตะกรุดเนี่ยพอแกะแล้วเนี่ยมูลค่ามันหายจากที่ซื้อมา5 ล้านเนี่ยพี่จะเหลือ 50,000 แต่เขาชอบเขาต้องการดูว่าข้างในเนี่ยเขียนอักขระอะไรบ้างของครูบาอาจารย์เขาก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาหลอมเขาเป็นคนมีน้ำใจด้วยก็เลยไปคุยกับเสี่ยผมพอดีจะได้สร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาแต่เสี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าผมมาเป็นคนที่มีความตั้งใจถ้าทำทั้งทีเนี่ยคือผมต้องเอาให้สุดก็คือผมก็เลยมาขอมวลสารก็คือเนื้อนี้
มวลสารรายการนี้ชื่อยาวมากชื่อว่า
เนื้อตะกรุดหมื่นยันพันคาถาครับ
เนื้อตะกรุดหมื่นยันพันคาถา
ก็เขาเล่นเอาตะกรุดมาเป็นหมื่นๆดอกพันๆดอกอะพี่แล้วก็ข้างในมีอักขระชัดเจนทุกดอกแล้วเขาก็เอามารวมกัน
องค์เนี้ยนะครับมวลสาร100 ล้าน
ก็คือเราก็เอาทั้งหมดอะที่เขาให้เรามาเนี่ยเอามาหลอมแล้วเราก็รีดแล้วก็ปั๊มเป็นเหรียญนี่แหละ
มวลสารเนี่ยนะครับคือนะครับเหล็กดำเลยงดงามมาก
บางองค์นี่เป็นประหลอดตะกัววิ้งวิ้งเลยเพราะมันมีเนื้อตะกัวด้วยไง
แล้วเติมความ luxury เข้าไปเนื่องจากตะกรุดเนี่ยมวลสาร100 ล้านแล้วห่อแปดเหลี่ยมเป็นนาครูปเหมือนหลวงปู่หน้ากากทองคำงดงามมากสำหรับผมคือ100 ล้านเลยหนึ่งองค์ที่ผมชอบเก็บไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งองค์
แล้วก็สร้างได้แค่ 499องค์เพราะมวลสารเขาให้มามีถุงเดียวพี่
จำนวนจำกัดรายการนี้สร้างแค่
499 องค์
499 องค์ขอบคุณเซอันโอกิที่ร่วมบุญในการช่วยหลวงปู่ศิลาครั้งนี้ด้วยเอาละอีกหนึ่งรายการที่ผมชอบมากๆชอบสีแดงมากๆแล้วก็เหรียญนี้มีเงินมีทองอยู่ในองค์เดียวกันและมีสีแดงมงคลเหรียญอันนี้อยู่ในชุดกรรมการขออนุญาตดูหน่อย
ผมรู้เลยรายการอะไร
อันนี้งดงามมากชอบ
อันนี้ก็มีน้อยนะ399องค์มีลงยาหน้าหลังมีทั้งทองหน้าหลังเหรียญเป็นเงิน
เหรียญเนี่ยคือเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงหน้ากากทองคำก็คือนะครับรูปเหมือนหลวงปู่เป็นทองคำด้านหลังพระศรีอริยเมตไตรก็เป็นทองคำและลงยาแดงมงคล
ใช่ครับ ใช่ครับ
องค์นี้ตามความรู้สึกผมก็คือเมตตาค้าขายเลยชอบตรงเนี้ยพระศรีอริยเมตไตรเป็นทองคำเนี่ยเหมือนองค์นี้เลยน่าจะเป็นรายการเดียวที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรเป็นทองคำ
ใช่ใช่จะมีแค่รายการเดียวครับนอกนั้นจะเป็นพวกรายการเซอร์ไพรส์แล้วก็ใส่หน้ากากทองคำไปให้องค์นี้ถอดแบบมาจากเหรียญโชคอนันต์เนี่ยแหละครับ
อ๋อพระศรีอริยเมตไตรองค์นี้ก็ถอดแบบมาจากองค์นี้
ใช่ใช่ครับใช่และเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ด้วยนะพี่
เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ด้วยเห็นว่ามีลงข่าวในโซเชียล
จะมีครอบครัวหนึ่งมาจากระยองมากัน8คนเนี่ยจะมากราบหลวงปู่เนี่ยแหละเดินทางมาเกือบจะถึงธรรมอุทยานหลวงปู่แล้วได้ประสบอุบัติเหตุรถอยู่ดีเหมือนแบบว่าเหมือนเขาท้ายมันลอยแล้วมันพลิกคว่ำสภาพรถเละเลยแต่คนในรถไม่เป็นไรเลย
อันนี้ผมเคยเห็นเขาแชร์กันในโซเชียลนะครับ
เขาห้อยโชคอนันต์อยู่ครับ
จริงเหรอเนี่ย
จริงครับจริง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่คนที่เขาประสบเหตุเนี่ยเขาห้อยโชคอนันต์จริงๆส่วนเรื่องราวโอเคอาจจะเป็นยังไม่ถึงเคราะห์ก็ได้หรืออะไรแล้วแต่ความเชื่อแต่นี่ผมแค่ถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังว่าคนที่เขานำไปบูชาเนี่ยเขาต่างประสบพบเจออะไรกันบ้างบางคนก็อาจจะธุรกิจค้าขายหรืออะไรก็ประสบความสำเร็จก็มีให้เห็นก็เรื่อยๆครับ
นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เอาตรงนะเป็นเหรียญเมตตาค้าขายเลยเพราะแผนเนี่ยความตั้งใจของเขาเลยที่เขาได้มาถวายงานหลวงปู่เนี่ยเขาอยากสร้างกำลังใจให้กับพี่น้อง
เหมือนตอนที่อธิษฐานตั้งแต่แรกเลย
เคยฟังเรื่องราวของเขาก่อนหน้านี้แผนก็ทำงานทำธุรกิจ
เจ๊ง
เจ๊งนะครับเคยเป็นพ่อค้าแล้วก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจจึงกลายเป็นเหรียญโชคอนันต์
ใช่ครับ
และเหรียญรุ่นนี้แผนมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องก็คือแม้คนที่จะห้อยเหรียญหรือไม่ได้ห้อยเหรียญก็ตาม
อย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากให้ระลึกถึงองค์หลวงปู่ก็คือหลวงปู่ศิลาของเราเนี่ยครับต่อให้ไม่ใช่รุ่นโชคอนันต์เป็นรุ่นอื่นๆก็ได้หลวงปู่ท่านเนี่ยอธิษฐานจิตให้เนี่ยสามารถเนี่ยเอามาห้อยบูชาได้ทุกรุ่นอยู่แล้วเพราะอย่างส่วนตัวผมก็เชื่อในองค์หลวงปู่นะครับส่วนใครที่ห้อยหรือไม่ห้อยเนี่ยก็อยากจะให้ระลึกถึงหลวงปู่ไว้เชื่อเถอะว่าศรัทธามีวันใดวันหนึ่งปาฏิหาริย์มันจะบังเกิดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ทุกวันนี้ก็คือก็ยังดำเนินตามคำสอนหลวงปู่
ตลอดครับรู้สึกสุขใจของผมแต่ก็เป็นความบังเอิญที่ว่าแต่ความสุขใจของผมเนี่ยไปต่อยอดตรงที่ mindset ของเราเนี่ยมันมีความคิดในสิ่งที่ดีๆมองช่องทางต่างๆคือเราทำได้หลายอย่าง
เวลาเราคิดบวกเนี่ยเวลาเราคิดดีทำดีมันจะต่อยอดสิ่งดีๆต่อได้อีกล่าสุดไปกราบหลวงปู่มาอนุญาตอันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเพลินแผนเข้าไปกราบหลวงปู่แต่เข้าไปกราบก่อนพี่นะแล้วหลวงปู่มอบอะไรให้
ดีครับ ผมพาคณะศิษย์ท่านนายกเทศมนตรีลำลูกกามาประมาณ300กว่าคน
300 คนมากราบหลวงปู่
ใช่ใช่ครับเราเป็นลูกศิษย์มีหน้าที่เผยแผ่บารมีวาจาเราก็พามากราบหลวงปู่ให้เงินมา7 ปึ้งมั้ง
ให้เงิน
ให้เงินผมมา7 ปึ้งเป็นแบงก์จีนมั่งเป็นฮ่องกงไต้หวันแบงก์ลาวดอลลาร์
ให้ไปเป็นปึ้งอย่างนี้เลย
ให้มา7 ปึ้งหลวงปู่บอกว่าให้เอา แจกคนที่เขามาให้เป็นเงินขวัญถุงแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้แจกนะผมก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ให้คณะท่านนายกไป5ปึ้งผมเก็บไว้อยู่2ปึ้งก็กะเดี๋ยวจะเอามาแจกคนอื่นต่อไม่มีใครรู้นะว่าผมเก็บ2ปึ้ง
มอบให้เขา5ปึ้งปึ้งใหญ่ๆมอบให้เขา300คน
ปึ้งใหญ่ๆครับ ปึ้งหนึ่งประมาณ100ใบเท่ากับผมรู้คนเดียวแล้วผมมีแค่2ปึ้งก็เดี๋ยวกลับไปแล้วเข้าไปแจก
ล่าสุดเข้าไปกราบหลวงปู่เข้าไปกราบหลวงปู่
แต่ผมก็นั่งหน่อยแล้วเพราะว่าผมปกติเวลามาเนี่ยกับกลุ่มก็จะไม่ไปไหนก็จะนั่งอยู่นี่แหละ
ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานเนี่ยตอนเข้าไปกราบหลวงปู่ยังไม่เห็นหน้าแผนเลย
อยู่ดีเดินออกมาพี่ยงน้องไผ่นะครับแต่ละคนเนี่ยมาอะไรอ่ะอะไรอ่ะได้อะไรไปจากหลวงปู่ได้ใจอะไรไปจากหลวงปู่ได้ตั้ง2ปึ้งพี่รู้ไหมคำแรกที่ผมคำว่า2ปึ้งเนี่ยผมเฮ้ย
สองปึ้งเนี่ยคือสิ่งที่เขารู้อยู่คนเดียว
ผมก็ถามเลยว่าอะไรเหรอพี่2ปึ้งแต่ว่าแกล้งไข่สีกันแล้วแต่เราคิดในใจแหละไอ้2ปึ้งที่หลวงปู่ให้มาแล้วที่เราเก็บไว้แน่เลย
เขาเก็บเองแค่สองปึ้ง
2ปึ้งใช่ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะไปแจกใน FC ในกลุ่มอะไรเงี้ยกับคนอื่นที่มาทำบุญเนี่ย
เชื่อไหมว่าผมได้ยินสิ่งที่หลวงปู่พูดในตอนที่ผมไปกราบหลวงปู่
ผมถึงได้ตกใจไงพี่
ผมไม่กราบหลวงปู่แล้วก็จริงๆอ่ะหลวงปู่ว่าให้แบงค์เหมือนกันแต่จำนวนอ่ะไม่ได้เยอะในใจก็คิดว่าแหมอยากได้เยอะๆจังจะได้เอาไปแจกคนอื่นด้วยหลวงปู่ก็บอกว่าไปเอามันพูดภาษาอีสานแต่พี่ได้ยินนะครับว่าสองปึ้งในห้องนั่นแหละ
ก็เห็นน้องเล่าให้ฟังก็บอกว่าให้ไปเอาที่คุณแผนโชคอนันต์นำก็คือหมายถึงว่าให้ไปเอาที่คุณแผนเมื่อเช้าเนี่ยให้คุณแผนไปหมดแล้วแต่เขายังเหลืออีก2ปึ้ง
ไปตีความเอาเองแล้วกันแผนเนี่ยมันรู้คนเดียวว่ามันเก็บไว้สองปึ้ง
รู้อยู่คนเดียว ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราออกมาข้างนอก
ก็มาถามที่ผมนั่นแหละ
เหมยลี่กับทีมงานเนี่ยเขาก็มาถาม
ผมก็ตกใจเลยครับ
ที่แผนว่ายังเหลือนี่สองปึ้งแบ่งเพื่อนด้วย
ก็เลยเดินไปหยิบไม้ปึ้งหนึ่งแบ่งกัน
แล้วก็แบ่งพี่น้องทุกคน
คือด้วยความที่เรางงไงอุตส่าห์เก็บเงียบๆแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยพี่ได้อะไรไปได้อะไรไปอ๋อหมายถึง2ปึ้งเข้าใจแล้ว
นี่เป็นความบังเอิญนะครับเป็นความบังเอิญนะครับที่ไม่รู้ว่าท่านรู้ได้ยังไง
ไปความ อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่เหลือ2ปึ้งแล้วก็แจกหมด
แต่ตอนนี้ไม่เหลือสองปึ้งแล้วนะ นี่ก็เป็นเรื่องแปลก
ใช่ครับ
เรื่องแปลกของเราที่เราคุยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราแชร์กันแล้วเรามันเล่าสนุกสนุกตรงนี้
ครับ
มีอีกหลายเรื่อง
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า